ก็สวัสดีครับคุณช่วยเฉลียวอยู่ใน map Tower Defense ครับ มาผมจะพูดว่าทำไมครึ่งวันผมไม่ได้เล่นมานานครับ เพราะว่าหนึ่งโดนแบนครับสาเหตุคือไปเล่น Spirit Tower Defense มา แล้วคือโดนแบนเรื่องอะไรหนึ่งก็คือผมไม่จะขอกอลลี่ แต่คนนั้นไม่ให้แล้วก็ผมเห็นว่าไอเด็กขอตัวเยอะจังและสุดท้ายผมก็โดนแบนแล้วเพราะว่า ไอเรื่องขอตัวขนาดให้กอลลี่ให้ตัวแดงให้3ตัวนะมันยังไม่เอาอ่ะ สามจริง และคือผมโดนแบนให้1วันตอน10:09 ทีครับ กว่าจะปลดล็อกได้ให้1วันนะ โอเค บอกให้นะ ไอ้โคตรเล่นซีบิลิตอ่ะถ้าจะขอ Tower Defense กับช่องฉันนะห้ามผมไม่ให้นะ ไอ้พวกเนี้ย สันดานมาสันดานเสีย อยากเล่น Tower Defense แต่ไม่ขยันฟาร์มเล่น แต่ต้องขอตัวเล่นซีบิลิตยังขยันเล่นนะไอ้เด็กนี่ โอเคครับ ผมจะมาสอนเล่นลงเอเลสครับ และพี่ว่าทำไมต้องสอนลงเอเลสคือเอเลสนั้น ผมไม่เลเวล8แล้วใกล้ถึงเลเวล9แล้ว และถ้าถึงเลเวล10จะเปิดเราคูณ2เพราะว่า เราน่าจะได้ฟาร์มไม่รู้ว่า สายเอเลสก็มีอยู่นะครับ คือ คูณ2นั้นจะฟาร์มไวกว่าไอ้ map ธรรมดาครับยกเว้นอีเวนต์นะไม่นับนะ เพราะว่า พวกเอเลสพวกแรงเวล10ถึงเวล15เขา max กันหมดแล้วครับเนี่ยดู200เวฟอะโคตรกายครับ แน่นอนว่าสองการขนาดไหนก็ไม่ดูกันนะครับ โอเค และคือผมจะรู้เลยว่าการจะเข้า clan อะพูดให้ฟัง โอ้โห คนเต็มหมดแล้ว <gasps> ไม่ โอเคครับ หา clan คนท้ายก่อน PH ดู clan ครับ อย่านับ clan นี้แหละครับว่า clan นี้ไม่มีคนเล่นหรอก คือไม่ขยันเล่นแหละ เล่นรีวิวตัว โอเคครับ clan นี่คือ clan ช่อง YouTube คุณซาดปองครับ พี่โห3,000วีครับ โอเค ดูแค่เฉยแหละ โอเคมี rank 4 rank 10 rank 10หมด rank 1ไอ้พวกนี้ไม่ขยันเล่นแน่ คือคุณจะเข้า clan ไหมก็ส่วนตัวนะ เข้า clan กับต่างชาติดีกว่า เพราะว่าต่างชาติเล่นเยอะกว่าคนไทย คนไทยมันเล่นน้อย ไปเล่นมาฟุตกันนู่น และคือสปิริตเหมือนกันด้วย Spirit Tower Defense อะคือผมโดนแบนเรื่องนี้แหละ โอเคครับ เราจะมาเล่นสายเอเลสกันนะครับ แต่นี้สายเอเลสสายแบบ งบ1 2 50,000เพชรครับ โอเค50,000เพชรคือ ตอนลดราคาไปแล้วก็เหลือ20,000นี่แหละ โอเค ตัวแรกคือ Sigma Drillman ครับ และพี่บอกว่าเอาต้องเอา Sigma Drillman ก็เคยเห็นทีวีวิ่งมาที่ผมฟาร์มไปแล้ว อินเลสอะเลเวล5โอเค และคือตัวเนี้ย stun 6วิครับโอเคแล้วก็ซันต้าเอามาตลอดนะพวกอินเลสอะซันต้าจำเป็นและต่อไปก็คือแกลลิงกันครับ แกลลิงติวแมครับแต่ผมไม่เรียกชื่อนะก็เรียกแกลลิงดีกว่ามันถือแกลลิงปืนเข้าใจไหมและคือชิวคาเมล่าและพี่ครับได้ทำไมต้องเอาชิวคาเมล่าเพราะว่าชิวคาเมล่านะการถึง 100% ครับตัวแรกของโลกครับ คือตัวแรกคือการให้ 100% และก็การสะท้อนได้แต่สะท้อนอันดับที่2นะ อันนี้คือตัวแรกนะแต่ อันดับที่1คือ ดีเจมูเมนครับโอเค แล้วก็การที่การคาเมล่าแมนแล้วบอกว่าไหนว่าไม่ nerf ไม่ nerf สุดท้ายอะ nerf เพื่อ จากว่า75หรือ50บอกแล้วว่าเกมไม่สนโดนจะ nerf อีกเอ้ย ช่างหัวแม่งมันครับช่างของพุทธนาครับแล้วแต่ครับแต่ก็เลบคอนพี่ครับและทำไม่ต้องเอาเลบคอนมา พูดให้ฟังว่าทำต้องเอาเลบคอนไป เนี่ยก็เกิดผมเปิดช่องกี่ช่องแล้ว โอเคพูดไปเรื่อยเนี่ยเพิ่มช่องปุ๊บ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 เลเวล5เปิดช่องที่6มา ผมจะมาเล่นใส่เอเลสเพราะว่า ฟาร์มเลสดีกว่าครับถ้าถึงเลเวล10ก็สบายครับถ้าใครไม่ฟาร์มก็ แล้วแต่คุณครับไปเลยฟาร์มถึงเลเวล5เราก็ได้เงิน300มาครับโอเค มา Sigma นั้นค่าวาง300แต่ค่าอัพแพงหน่อยโอเค Sigma Drillman ครับมา ลองเงินไปเลยครับสายเอ็นเลยอย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวโอเค ถ้าคุณนางกลัวคิดว่ากลัวคลิปหลุดก็อย่าถ้ากลัวก็กลัวไปเลยแต่ผมพี่ไม่กลัวหรอกผมก็มีการลิงอยู่ค่าวาง200แต่ผมก็ขายคิงแหละเอามาต้นเกมได้ แกลิงตีแมนนะครับแต่ชื่อนั้นชื่อไอ้นั่นแต่ผมไม่อ่านหรอกเล่นแกลิงดีกว่ามันก็ถือปืนอ่ะเข้าใจไหม โอเค เว็บ2ไม่เป็นไรครับเว็บ3ก็ไม่เป็นไรครับแค่ต้นเกมโอเควางซันต้าเหมือนเดิมนะวางซันต้าก่อน เอ็นเลนนั่นจะใช้เวลานานหน่อยครับภาพไม่ได้คูณ2ถ้าคูณ2ก็ต้องเปิดแรง10ผมจะเอาแรง10มาทำไมพี่คือแรง10นั้นเอามาฟาร์มทอง ไอ้พวกฟาร์มทองง่ายๆ พวกนี้ใช้ฟาร์มทองแหละพวกอินเลนน่ะที่คือว่าทำไม่ได้เงิน1 ล้านไวๆ ฟาร์มเลขกันแหละครับเปิดคูณ2กันแล้วใช้ เซตนี่ครับใช้ Sigma ฟาร์มครับโอเคครับ wave 2 wave 4เรียบร้อยอัพไปตรงเงินไป โอเค และคือ Sigma นั้นค่าวาง300จริงแต่ค่าอาร์มันจะแพงหน่อย ผมก็วาง wave 5อัพซันต้าไป ถ้าใครเล่น tower มาเยอะก็ไม่อยากสอนเยอะครับสำหรับคนที่ว่าเด็กเด็กน้อยเพิ่งพัฒนาก็ฟังด้วย ถ้าใครเล่นมานานแล้วเล่นเองแล้วและคือกลัวอย่างเดียวอย่าเล่นเลยครับถ้าเล่นสปิริตมาแน่นอนว่ามันต้องกลัว ซิปิเดตสู้ Tower Defense ได้ไหมก็กลางๆครับสู้ไม่ได้หรอกถ้าเป็นบอสอะบอส Tower Defense นั้นเลือดเยอะกว่าอีกแค่2ละ มวนปกติไอ้ Tower Defense จะแพ้หน่อยแต่ถ้าเป็น มันแพ้ก็แพ้ซิปิดิตแหละซิปิดิต Tower Defense เพราะว่ามันแพ้พวกบอสนะไอ้บอสไอ้นั่นอะไอ้บอสไอ้บอสหัวกระโดดไอ้ในช่องวัวแลนด์อะ เดโคมาเซอร์อะ เลือดตั้ง9 ล้านอะแน่นอนไอ้ตัวแฮกเกอร์ลำโพงอะโดน nerf ไปแล้วครับควรแก้ bug และพี่คืออยากได้มาฝนแมนนั่นคือมาฝนแมนไม่ออกมาเลยมันเอาแต่ตัวที่แม่งไม่มีประโยชน์ออกมาทำไมวะ โอ้ยเขียนแล้วละลายบล็อกก็ไม่ละลายบล็อกก็ไม่มีเลยโอเคและคือผมใช้ต้องใช้ เจม3ครับเจม3มันใช่เกมมันใช่ปะ R3 ครับ R3 ไอตัวแบงค์อ่ะแบงค์3ครับ คือเอามาเล่นแหละ ฟาร์มใช้14 ทีแล้วก็กลางๆครับให้1.5ครับโอเคถ้าคุณ2วันเนี่ย โอเค แล้วซันต้าไปเร็วสี่ง่ายๆครับเชียวๆบอกกันนะว่าไอ้พวกเล่นเท้าไอ้พวกเล่น ใครเล่นสปิริตอะบอกให้นะว่าถ้าใครขอตัวนะไม่ต้องเลยครับแค่กอลลี่ตัวเดียวพี่ยังไม่ได้และขอนะกอลลี่อะ พวกแกไม่ขยันฟาร์มยังไงวะ ผมก็บ่นไปแหละครับ บ่นชีวิตจริงเลยแหละแม่งโคตรลำบากชีวิตอะ ไอ้ ถ้าผมเอาตัวแดงอะไรที่ได้บัฟมาของโหดไอ้พวกนั้นยังเอาตัวกลางมาใส่อะมันทำเพื่ออะไรวะฮะมันทำเพื่ออะไร ไอ้สิบประดิษฐ์นี้มันมีเด็กดีไหมไม่มีให้มีแต่เด็กเลวเท่านั้นแหละ แต่ใครว่าพ่อมดและพ่อมดที่โอ้โหกิจกรรมนี่ก็ไม่ทำ อย่าขอเลยครับถ้าใครขอกูแบนหมดครับ ไอตัวไหนหาง่ายก็เอาไปเลยครับแต่ถ้าตัวไหนหายากอย่าเลยครับเลิกซะ เลิกทำสันดานซะ คนกว่าจะฟาร์มยุคนักกี้มาได้ใช้เวลาที่ไหน ไอ้พวกดีเจกว่าจะแม่งเปิดกล่องยากอีก โอเค ถ้าเฟงหูเล่นทุกวันแหละข้างๆเล่นมั่งไม่เล่นมั่งนะครับ เล่นแค่2 ชั่วโมงหรือ6 ชั่วโมงแหละ หรือก็4 ชั่วโมงแหละโอเค ส่วนใหญ่จะไปเล่น TDA กับ เล่น Spirit Defense ถ้ารู้เองไม่เล่นนานแล้วครับเพราะว่าส่วนใหญ่ มันอัปเดตช้า คือจองระบบคือข้อเสียของ Tower A คืออัปเดตให้นุ่นนิดหน่อยแต่เรื่องไอ้กิจกรรมเนี่ยมันอัปเดตนานเพราะว่า ในสมจริงหน่อย TDX อะ ถ้าจะ TDX ต่อก็ผมจะมารีวิวตัว ไบโปเวอร์ก่อนนะครับไอตัวเรือ ตัวเรือครับตัวเรือปืนโอเค game นี้ก็เล่นยากครับคือ game นี้ก็สำหรับมือใหม่คือมันรู้ว่าจะเล่นยังไงคือหนึ่ง Tower X อะมันต้องเล่นสองสายครับคือมันต้องใช้สมองอีกสอง มันต้องใช้สมองเยอะหน่อยครับต้องแก้สถานการณ์ตัวละครด้วย ไม่เหมือน Tower อื่นมาใช้สายเดียวอย่างเดียวครับแต่ทีนี้ก็จะแปลกแนวหน่อยของ Tower คือมันใช้สองสายนะครับ เช่นสายมองล่องหนและสาย burn damage คือ game ก็เหมือนกันครับมีสมองเยอะก็คือถ้าคุณ น่าจำได้เปล่าว่าคนที่เล่น Kingdom Dust อะไอ game เก่าๆอะ ไอ game ที่ Tower มีสองสายอะ สายไหนก็ได้อะมีประโยชน์อะ คือหลังๆเขาจะทำภาคแต่ภาค5ทางภาค6แหละ เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่เอาสองสายมาแล้วเพราะว่าเด็กมันสมัยนี้มันคือมันรู้เรื่องหรอก เล่นแบบว่าสองสายสายเดียวสบายกว่าสองสายมันลำบาก คือพวก hardcore เขาชอบเล่นกันครับไอ้พวกเด็กมันไม่เล่นหรอกครับ โอเคครับเป็น68แล้ว อัพแกลลิ่งไปเรื่อย4น้ำเม็ดแรงอยู่ครับโอเค นี่ก็ใช้เวลานานไหมก็นานอยู่อัพสันตาก่อนโอเค ถ้ากลัวจริงๆก็เอาวาง ตัวโล่ไปเลย ชิลคาเวล่าและก็กาวิดกัน คาเวล่ามาครับ ไงๆก็จะเดิน nerf ไม่ nerf นิ่ง nerf อย่างเดียวกวกแล้ว game ไม่ตุ่มโดนนั่นจากนั้นก็ nerf ไป จาก slow จาก 75กลายเหลือ50ก็บอกแล้วว่าไม่สนโดนและทำไมไม่เอาโต๊ะเก่ามา buff นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวก็มีหมด PVP อีก ยังไงก็โดนพูดตัวดูที่ตัวไหนที่โดน nerf แน่นอนว่าพวกสายพีไม่ถูกใจจริงนี้ อย่าเลยครับอย่ามีเลยลำบากครับ ลำบากนี่แหละ ลำบากฉันด้วย ฉันไม่ได้ใส่ลง PP นะเว้ย ถ้า PVP จริงก็ไปเล่นโบบายไปเลยโบว่าไป กูก็เกลียดนี่แหละครับ แรงส่งขึ้นมาได้ครับไอ้พวกเด็กไอ้เด็กกระโปรงอะมันขึ้นไม่ไหวหรอก ถ้าใครเล่นฟรีไฟก็เล่นไปครับ เราบอกอะแล้วแต่ครับ ถ้าคนเทเด็กเขาจะเอาไอ้ เทเด็กเขาจะเอาหมดแรงในแรง PVE นะมึงโอ้ มันแน่ครับ กดเตรียมพร้อมครับซิกมาฟาร์มซันต้า แกลลิงแล้วก็โล่แล้วก็ตัวสโลมาดิครับมาให้หมดเลยครับ PVP อ่ะ ผมอยากเจอครับอยากเจอไอ้พวกสิบบิตี้จังเลยว่ะ แต่ไม่อยากเล่นหรอกชิบหาย งุนหงิด สิบบิตี้ขอตัวเยอะ ขอตัวเยอะ คือบ่นบ่นไปบ่นมาบ่นไปเรื่อยๆแหละ โอเคเว็บสิก็ชิวๆแล้ว ก็วนนั่นแหละครับ เพราะว่าส่วนตัวแม่งโคตรเจ็บปวดสาหัสเลยครับเล่น Spirit Tower Defense อ่ะ คือมันมีแต่เด็ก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 มีแต่เด็กเวรครับ อยากขอตัวก็ขอจัง ไอ้เช่น ถ้าผมไปดูช่องพี่และพี่เอฟวีมาไอ้พวกนั้นยังขอตัวเลย โอ้โห คอมเมนต์ถามจริงคือชีวิตแกไม่เคยฟาร์มมาชักสักวันเลยเหรอ ไม่เคยลำบากเลยเหรอครับ ซิม่าวางยากหน่อยครับคือแม่งตัวแม่งมันจะกางแขน กางขี้โพสอะโอ้โห ตายละ น่ะ ข้อเสียแม่งวางยากนี่แหละ ในชีโพสทำไม ไม่ต้องชีโพสก็ได้ โอเควางแปลกๆโอเควางเลบคอนเลยครับ ถ้าใครมีเลบคอนก็ใช้ไปเลยครับ ถ้าใครคนรวยๆก็มีไซติคอกแมนก็ชิวๆครับสบายครับ โอเคบัฟมาแล้วขายทิ้งไป วางตรงเลบคอนไปครับ เพราะว่า เราเล่นบัฟน้ำเมจและดูครับบัฟแม่งไม่ถึงชีวิต โอเคขายซิกมาไป ยังไงสู้ดีเจไม่ได้ครับบัฟแกลลิงสตีลแมนครับ เพราะว่า บัฟแกลลิงสตีลแมนนั้นดีกว่าครับเพราะไม่ใช่บัฟดีเจดีกว่า แต่คือข้อเสียการวางมันจะยากหน่อยครับไอตัวซิมา มันชีโพสอะชีโพสชีโพส โอเคเรียบร้อย พับถึงไหมถึงโอเค วางโคตรยากเลย โอ้ยคุณทีเดีดเอ้ยคุณอีวานเอ้ยมันน่าจะปราบให้มันเป็นแบบยืดตรงๆอ่ะไปไม่ต้องชี้โพสก็ได้ โอ้โหชี้โพสแป๊บเดียว ดูครับปราบถึงไหมโอเคถึง ถ้าไม่ถึงลองนะเว้ย น่ะชี้โพสอีกแล้ว วางยากด้วย โอเคครับซิม่าวางโคตรยากโอเควางแบบ กางเขนนะ โอเคเรียบร้อย เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมถ้าจะอัพเกรดไปแต่เราก็จะอัพเกรดตัวแรกก่อนครับอัพซิกมาเลยครับ มันบวกพวกตะกงตีมนะครับแต่พวกตัวคาเมล่ามันไม่บวกหรอก แนะนำใช้บัฟเลยดีกว่าครับบัฟ DJ TV แต่ใครไม่มีวอลใครไม่มี งบอะงบเพชรนะครับคุณก็ไปใช้อันนี้ก็ได้ครับเป็นลิง บวกกับซิม่าไปเลยเชียวๆยังไงสู้ดีเจไม่ได้หรอกครับแต่ตัวนี้มีน้ำเม็ดแค่ ต้นเกมถ้าจะเป็นไหมก็มันจะเป็นครับต้นเกม โอเคครับ18,000แพ้ครับอย่างดูบวกกับยากเข้าไปครับโคตรกว้างบอกแล้วซิกมา AOE 360 องศา โอเคครับชิวๆครับชิวๆ ก็เดินไปครับแน่นอนครับว่ามันจะใช้เวลานานหน่อยพวกเอเลสเนี่ยอัพตานเดถ้าบวกไปก็เป็น damage 17,000ครับ cooldown 0.16 ครับ <laughs> 15แค่4%โอเค ขอเร่งโอไปเลยครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินเร่งไปเลยเร่ง
I was born to be a fighter, had these dreams and desires. I would be something better, energy, got a fire in my soul to keep burning. A pain that keep hurting, a curse is emerging. Feel the thirst, keep on working, I won't stop, I won't quit. To the top of this shit, I get lost in the work, sweat dripping, not a bitch. I get mad, I get pissed, I get after this shit. Hit the gas, feel the grip, adrenaline, never miss. I'm not patient, but I've learned to embrace it. 'Cause I've been working, I've been waiting, never complacent. 'Cause I'm so close, I could taste it. Want it away from everything I've been chasing. I'm honest and I promise that I got this. I'm launching, all I've wanted has been exhausting. I'll teach you how to harness, control the conscious. You got this, yeah, you got this, you gotta want it. One shot, life ain't fair. Are you gonna win or will you play scared? I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. Got 'em like, hey, hey, hey. I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. You got one shot, life ain't fair. Are you gonna win or will you play scared? I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. Got 'em like, hey, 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 hey. I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. Yeah, watch out, I'm fighting hard for the crown. Yeah, no doubt I'll be the best pound for pound. I'm obsessed with winning, this is my house, so watch out, I'm coming to the top, I vow, yeah, I'm addicted to winning. If that's a sin, I'll be sinning. I'm disciplined when I'm in it, and this is just the beginning. The money, yeah, I'll be printing while helping others make millions. See, I'm not selfish, no villain, but still I'm making a killing. I'm here for greatness, you can't lock me into cages. Deserve to be on stages, I will be the greatest. Do it yourself, I made it. DIY from the basement, I'll take my life into my own hands, my own plan. Yeah, I got a backbone, designing my own program. I'll enter the next wave of the bravest, so don't be late, I'm about to make changes. One shot, life ain't fair. Are you gonna win or will you play scared? I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. Got 'em like, hey, hey, hey.
I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. You got one shot, life ain't fair. Are you gonna win or will you play scared? I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. Got 'em like, hey, hey, I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. Yeah, I'm on it, it's my calling to be the best I can be, I'm evolving. I see you on the other side, gonna live my best life, pushing on through the pain that was stolen. Yeah, I'm on it, it's my calling to be the best I can be, I'm evolving. I see you on the other side, gonna live my best life, pushing on through the pain that was stolen.
Gosta de fazer orgia, essa novinha que dá na volanda, gosta de fazer orgia. Sentando em cima da piroca, 24 horas por dia. Eu vou xerecada por cima da pica. Gosta de fazer orgia, essa novinha que dá na volanda, gosta de fazer orgia. Fica sentando em cima da piroca, 24 horas por dia. Dá uma xerecada por cima da pica.
โอเคครับ แล้วก็ทำเว็บถึง 120ครับโอเค ก็ขอฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เดียวกันแล้วไปก่อนเลยครับ